โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Freedom TV XSHOT นะครับกับผมนะ Achi นะครับ ซึ่ง จะมาพูดถึงเรื่องของการอัปโหลดวิดีโอลงใน YouTube นะครับผม โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ กับใครเหรอ ก็ กับแฟนนะครับผม ก็ คนเดียว นะคะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับโปรแกรม นะคะ อ๋อโอเค เมายากันยุงนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เนื่องจากวิดีโอของเรานะฮะที่เรา ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเกมก็แล้วแต่นะฮะ ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Flash นะฮะในเรื่องของการ บันทึกเกมนะครับ ตัวนี้นะฮะโปรแกรม Flash นะครับผม นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Flash นะฮะ เนี่ยนะครับ การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็กดเนี่ยฮะ Record Screen Sound นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ มันจะได้ยินเสียงตัวเองนะฮะ ถ้าไปกดตรงนี้นะฮะจะได้ยินแต่เสียงคนอื่นนะครับผม ซึ่งถ้าคอมเยอะถ้าคอมต่ำๆหน่อยก็เนี่ยฮะ full size hard size ผมเลือก full size แล้วก็30 fps นะฮะ โอเค เมื่อเรา ถ่ายเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะหนักมากนะฮะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทำการแปลงไฟล์นะฮะ โดยใช้โปรแกรม Format Factory นะฮะ ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าโปรแกรมตัวไหนดีนะฮะ ซึ่งผมเองก็คิดว่าน่าจะดีนะฮะ ผมก็จะนำวิดีโอที่ผมเก็บเอาไว้นะฮะ ผมจะเปิดอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ผมจะดึงเอาวิดีโอที่ผม มันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดึงมาอุ้ยเสียงไก่ขันนะฮะ กด MP4 ตกลงนะฮะ แล้วกดเริ่มนะครับผม เนี่ยนะฮะ มันก็จะทำงานนะครับ จน เมื่อมันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถามว่า วิดีโอที่เราแปลงไฟล์เสร็จแล้วจะไปอยู่ที่ไหนนะฮะ ก็อยู่ที่โฟลเดอร์ปลายทางนี่นะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะ เนี่ยฮะกำลังทำงานอยู่เลยนะฮะ โอเค ในระหว่างที่กำลังทำงานนะฮะ ผมจะ เข้าเว็บนะฮะ ไปที่ YouTube นะครับผม ซึ่งผมจะเข้าไป ผมเข้าที่ YouTube นะครับ นี่ครับ YouTube นะครับ ผมเข้าไปแล้วนะฮะ แต่ว่า น้องๆนะฮะที่รับชมนะครับ ทางรายการ Freedom TV นะฮะต้องบอกว่าการที่เรา จะอัปโหลดวิดีโอลงใน YouTube นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เราไปสมัคร Gmail ก่อนนะฮะในตัวนี้นะฮะ ต้องสมัคร Gmail ก่อนนะครับผม ซึ่งการสมัคร Gmail นั้นเป็นยังไงนะฮะ น้องๆต้องไป ค้นหาแล้วก็ไปหาวิธีเอาเองก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็ขอข้ามขั้นตอนนี้ เลยนะครับ ซึ่งอยู่ที่หน้าแรกของ YouTube นะครับ ก็เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะฮะเนี่ยครับ กดอัปโหลดนะครับ กดเข้าไปเลย ขึ้นมาแล้วนี่ฮะ เนี่ยนะครับแล้วกด เนี่ยฮะกดเลือกนะฮะ MP4 นะครับที่เราแปลงไฟล์เมื่อกี้นะครับเสร็จคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็กดนะครับกดเลือกนะครับกดเลือกเอา โอเค เนี่ยฮะ ที่เราแปลงไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะ อัปโหลดมาลง YouTube นะครับโดยที่ผมจะเปลี่ยนชื่อนะฮะตรงนี้เปลี่ยนชื่อนะครับเอาชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมจะใช้ชื่อว่า รักน้องจ่านะคะโอ้ยหวานมากนะครับ ซึ่งผมจะพอผมเปลี่ยนชื่อปั๊บ คำอธิบายนะฮะตรงนี้คำอธิบายอะไรก็ได้ ผมจะ เปลี่ยนเป็นรักมากๆวันนี้ พี่ Achi เมา ยากันยุง เป็นอย่างนี้นะฮะคำอธิบายผมนะครับอันนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะรักน้องจานะคะขึ้นมาแล้วนะครับผมซึ่ง เมื่อเราแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับถามว่าวิดีโอจะไปอยู่ที่ไหนนะก็อยู่เนี่ยฮะลิงก์ตรงนี้ฮะกดเข้าไป นะครับก็ไม่ยากนะฮะ ตรงนี้เป็นตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับตรงนี้เป็นหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ของผมก็คือเป็นเพลงผมก็กดหมวดหมู่เพลงนะครับเนี่ยฮะ แค่นี้ฮะ ถ้าอยากจะให้ภาพออกมาสวยอยากจะ ไปตัดต่อเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโออีกนะฮะก็กดไปเนี่ยฮะโปรแกรมจัดการวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็จะไม่ขอพูดถึงอะไรนะฮะ จบตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะไม่มีอะไรมากมายนะฮะไม่ยากนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะนี่คือวิธีการนะฮะ นะครับผม ไม่มีอะไรยากนะครับก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะฮะซึ่งวันนี้ นะครับผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ง่ายๆนะฮะ ตัวอย่างนะฮะที่ทำให้ดูแล้วนะครับผม โอเคเพราะฉะนั้นน้องๆที่รับชมรายการนะฮะก็นำไป ทำตามก็แล้วกันวันนี้นะครับทางรายการ Freedom TV XSHOT นะครับกับผม Achi ขอจบรายการเพียงเท่านี้ก็แล้วกันสวัสดีครับ